สวัสดีค่ะ FC ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา FC มารับชมแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะ วันที่ 8 พฤศจิกายน 2568 นะทุกท่าน วันเสาร์เนาะค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้เป็นการเจาะเด่นเนาะทุกคน วิ่งรูดนะคะทุกคน ส่วนคู่ที่ใจจับให้เป็นการหาความน่าจะเป็นนะทุกคน แนวทางมีเข้ามีหลุดนะ ทุกคนค่ะไม่ได้เข้าทุกวันไม่ได้หลุดทุกวัน ก่อนอื่นเราไปดูวันที่ 7 ว่าเข้าหรือหลุด วันที่ 7 นะคะ จะให้เด่น 6 และ 4 นะคะ ทุกคน นอยเช้าจะหาผลไม่เจอ นอย HD มา 6 2 7 2 9 5 วันนี้นอยเช้าหลุดหมด ในอาเซียนมา 2 3 2 5 5 หลุด นอยสตาร์มา 8 8 5 0 1 หลุด นอยทีวีมา 6 7 9 7 2 หลุดคักๆพี่น้องคะหลุดให้มันคักๆมือหลุดนะทุกคน แต่ว่า 6 กับ 4 มาเด้งนะคะ ทุกคนนอยกิจเบิร์ด66 นะคะนอยพิเศษ 6 6 6 เด้งนะคะนอยปกติ 14 กับ 86 เด้งทั้ง 4 และ 6 เนาะทุกคนนอย VIP เด้ง 4554 เด้งล่างนะคะ ทุกท่านแล้วแต่มือเนาะพี่น้องบางมือก็เขาดีบางมือก็หลุดแบบไม่มีเยื่อใยนะคะ ไปต่อวันที่ 8 นะคะ วันที่ 8 เจก็ขอให้ FC เฮงๆ ปังๆ และโชคดีนะคะสำหรับวันที่ 8 นะคะ ตัวเลขตัวเดิมตัวเดียวกัน ทุกคนคำนวณออกมาได้จากฮานอยแยกได้ 6 กับ 4 เหมือนเดิม ทีนี้เรามาดูคู่ค่ะทุกคนว่าพี่น้องสิมักบอเนาะค่ะ 68 86 60 06 67 76 63 36 46 64 48 84 49 94 47 74 ค่ะ คู่ตัวเด่นก็คือ 4664 นะคะ ทุกท่านผู้ที่ชอบนะ ทุกคนเจมัก6776 มักตามค่ะ พี่น้องค่ะบ่มักบ่ชอบให้พี่น้องเลื่อนผ่านเด้อสถิติแนวทางมีเขามีหลุดเด้อพี่น้องไม่ได้เข้าทุกวันไม่ได้หลุดทุกวันอย่างที่ใจว่านะคะสำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมวันที่ 8 พฤศจิกายน 2568 นะคะ ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้กันเสมอมานะคะสำหรับวันนี้ใจก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะคะโชคโชคมันมันกันสุภูสุขคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ